สำหรับพวกมีนาโนนน่ะ
ครับ
อยากให้เฮ็ดเพื่อที่กักเก็บน้ำไว้จ้ะ
ครับ
กักเก็บน้ำไว้ถ้าใช้ยามแล้ง
ครับ
ซุแนวค่ะ ยามแล้งยามฝน น้ำขาดข้าว ข้าวขาดน้ำก็สูบใส่ได้จ้ะ
ครับ
น้ำหลายเพราะว่าบ่อมันใหญ่ได้สองบ่อสามบ่อจ้ะ หมายถึงโคกหนองนา
ครับผม
ถึงบ่แม่นโคกหนองนาก็ว่าแต่มีสระอยู่เทิงโนนจ้ะ
ขอให้มีสาเนาะ
แม่น ขอให้ได้เก็บน้ำไว้ยามฝนมาหลายๆแหมจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักหนะครับ
สวัสดีค่ะ แม่ชาตรี ปินะถา
ครับ
เป็น สบต. บ้านท่าศิลาเนาะจ้ะ
ครับผม
จ้ะ ก็
ชื่อเล่นมีบ่ครับแม่ชาตรี
ชื่อเล่น ชื่อเล่นพี่ตู้เด้อจ้ะ
เอิ้นพี่ตู้เนาะ
จ้ะ
มันจะค่อยอายุ
ตู้ จ้ะ
ใกล้ๆกัน
จ้ะ <laughs> ชื่อเล่นพี่ตู้จ้ะ
<laughs> พี่ตู้ครับ เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลติ
จ้ะ แม่นจ้ะ
อ๋อ มีหลายตำแหน่งเนาะ
หลายตำแหน่ง
ครับผม เป็นจั่งใดครับผมทางการบ้านการเมืองเราถือว่าโอเคบ่
การบ้านเมืองก็โอเคค่ะบ่มีปัญหาอิหยังสำหรับเป็นก็เป็นมาหลายปีสองสมัยแล้วเนาะจ้ะ
ครับผม ครับโอ้นี่
จ้ะสองสมัยแล้ว
แสดงว่าพี่น้องเห็นในผลงานนะครับผมก็เลยเข้ามารับใช้พี่น้องอีกในสมัยที่สองแม่นบ่
ค่ะ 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 สมัยที่สองค่ะ
โอเคครับผมบัดทีนี้แม่ตู้ครับพี่ตู้ครับเป็นจั่งใดโคกหนองนานี่คือได้ตัดสินใจเฮ็ดที่ไปที่มาบ่ให้พี่น้องฟังมึงเนี่ย
ที่ไปที่มานี่ ตอนแรกนี่นานี่มันเป็นโนนเนาะจ้ะบ่มีน้ำจักเที่ยบ่มีน้ำ
ครับ อืม
จักเทื่อเฮ็ดยามเฮ็ดนานี่ทางเทิงนี่บ่ได้
ครับ
จ้ะเฮ็ดนาทางเทิงบ่ได้ก็เลยคิดว่าเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมีน้ำ
ครับ
สิมีน้ำไว้ถ้าใช้บัดนี้ยามน้ำมาหลายๆก็ไหลถิ้มเบิด
อ๋อบ่
จ้ะไหลถิ้มไหลลงไปทางคุ้มเบิด
อ๋อ ครับ
ก็เลยคันขุดเองคันขุดเองนี่ก็ใช้งบประมาณหลายเนาะจ้ะ
ครับ อืม
ก็เลยพอดีทางเครือข่ายกสิกรรมเพิ่นก็ชวนมาเฮ็ด
ครับ
เพื่อสิได้โคกหนองนา
ครับ
ตอนแรกเข้าทางกสิกรรมธรรมชาติก่อนเนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็พาปลูกต้นไม้พาเฮ็ดหลายอย่าง
ครับ
บัดนี้พอดีพช.เพิ่นเข้ามามีโครงการนี่ค่ะมีโครงการโคกหนองนาก็เลยได้เข้าร่วมพอดีค่ะ
อืม ครับผม ครับผม
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าแปลงโคกหนองนาสิอยู่ด้านในพู้นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ว่าพี่ตู้บอกว่าเฮ็ดที่อยู่ด้านหลังนี่คือแปลงไผ่นี่ที่มาที่ไปเป็นจั่งใดครับบอกพี่น้องฟังมึงนะ
ค่ะ ป่าไผ่นี่เนาะค่ะคือว่านาเบิดแปลงนี่19
ครับ
ไร่
19 ไร่ติ
บ่มีไผ่จักต้นค่ะ
โอ้เป็น
บ่มีไผ่จักต้นบัดนี้ยามสิใช้จั่งซี้ก็ไปขอนำพี่น้อง
ครับ
จ้ะไปขอนำพี่น้องก็เลยว่าตัดสินใจปลูกไผ่ได้สิได้กินเทิงหน่อสิได้ใช้เทิงลำจั่งซี้แหมจ้ะ
เออ ครับ อ๋อนั่นคือที่มาที่ไป
ก็เลยตัด จ้ะแม่น
ปลูกได้โดนปานใดแล้ว
เริ่มปลูกปีเมษาปี63จ้ะ
อ๋อปีอ๋อแสดงว่า2 ปี
ประมาณ 2 ปีจ้ะ
2 ปีติ
จ้ะ
ไผ่ที่ปลูกเป็นไผ่หยังเนี่ยครับ
เป็นมีไผ่เลี้ยงไผ่ซางหม่นไผ่ตง
ครับ ครับ
ไผ่สังไพรจ้ะ มีหลายๆ สายพันธุ์
ทั้งเบิดจักกอนี่อยู่นี่
ประมาณ 100 ค่ะ
100 กอ
100 จ้ะ
เอ้า ปลูกใหม่ๆ พี่น้องเพิ่นมาว่าเด้อว่าปลูกไผ่อะ
บ่มีผู้ว่าจ้ะ แม่ก็เว้ากับแม่ แม่ก็แล้วแต่สิเฮ็ด
ครับ
ก็เว้ากับแม่ว่าบ่พาอึดพาอยากดอก เว้ากับแม่ว่าจั่งซี้จ้ะ <laughs> สิพาเฮ็ดให้มีอยู่มีกินจ้ะ
อ๋อ ว่าจั่งซี้มันเถาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
บ่เฮ็ดให้อึดให้อยาก ตอนนี้ก็มีกินทุกอย่างจ้ะ
เพราะว่าอั่นบ้านเฮามีแต่เอาไผ่ออก ย้านมันงำข้าวงำนา
แม่นจ้ะ แม่น
แต่ว่าทางนี้บัดปลูกไผ่ซั่นเด้
แม่นค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนมีนำห้วยเนาะจ้ะ มีนำตาฝั่งห้วย แม่น ก็ไปขอ ยามสิอ้อมฮั้วจั่งซี้ก็ไปขอพี่น้อง ไปขอเพิ่น อ้าว พื้นที่นาเฮาก็หลายอยู่
ปลูกกันนะ ว่าติ
คือบ่ปลูกก็เลยปลูกจ้ะ ก็เลยเริ่มปลูก
ครับ อ่ะ ไป เฮาไปเบิ่งว่าไผ่นี่มีจักชนิดแล้วก็ปลูกจั่งใดแหน่ไป
จ้ะ
พาพี่น้องไปเบิ่งแหน่
ค่ะ อันนี้
อันนี้เด้
อันนี้เป็นไผ่ ไอ้สังไพรจ้ะ นี่ไผ่สังไพร
ไผ่สังไพรนี่ลักษณะเด่นของเขานี่
ลักษณะ
เว้าให้ฟังแหน่
ไอ้ลำ ไอ้นี่มันสีเขียวเขียว แล้วก็โป่งโป่งใหญ่จักหน่อยจ้ะ
อันนี้เอาไว้ใส่อิหยัง
เขียว ใส่ลำก็ได้ค่ะ กินหน่อก็ได้
อ๋อ
เขาสิโป่งๆ แล้วก็สิเบาจ้ะ
อ๋อ สิเบาติ
ค่ะ แม่น
อ๋อ นี่หน่อเขาเนาะ
ค่ะ
อันนี้ไผ่สังไพร
จ้ะ ไผ่สังไพร
เวลาปลูกเนี่ยเอาหยังไปปลูก
เอาเหง้ามันก็ได้จ้ะเอาเหง้ามันก็ได้
เอาเหง้าติ
แต่ว่าเฮาไป ส่วนหลายสิเหง้าจ้ะ สังไพรนี่
ไผ่สังไพร
เฮากลนเอาจั่งซี้ไปปลูก แต่ว่าตอน ครับ ปลูกใหม่ๆ นี่ก็ไปซื้อนำเพิ่นมาคือกันจ้ะ
ครับแล้วรสชาติเขาเด้ รสชาติของ
รสชาติหวานค่ะ
หวานติ
หวานจ้ะ
อ๋อ ไปเฮ็ดอีหยังแหน่เนี่ย เอาอัน
ก็ไปเฮ็ด ไปต้ม ไปแกงก็ได้จ้ะ
ครับ
ไปต้มไปแกง
ครับ
ส่วนหลายก็บัดนี้ลำมันเนี่ย มันสิตรงจ้ะ
โอ้ มันสิตรง แม่นอีหลีอะพี่น้อง แขนงเขาบ่หลายเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ ไผ่สังไพรพี่น้อง
จ้ะ ไผ่สังไพร
ไปเบิ่งอีกครับ
อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงจ้ะ
ไผ่เลี้ยงติ
ไผ่เลี้ยงนี่มันสิแน่น มันสิตัน ไว้ถ้าเฮ็ด
โอ้
ไว้ถ้าเฮ็ดด้ามบักกระจก ด้ามเสียมจ้ะไผ่เลี้ยง
ครับ ไผ่เลี้ยงติ
จ้ะ
เขาต่างจากไผ่สังไพรจั่งใด
ต่างไอ้ลำนี่ คือมันสิแน่นแหมจ้ะ มันบ่มี มันบ่
บ่มีฮู ฮูมันน้อย
บ่มีฮูจ้ะ บ่มีฮูเลยเนี่ย ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงนี่ติ
จ้ะ บ่มีฮู
หน่อเขาเด้แซ่บบ่
หน่อก็กินได้คือกัน
ครับ
ก็แซ่บ ต้มกินกับป่นกับนี่คือกันจ้ะ
ครับ ไปเบิ่งต่อครับ
จ้ะ
อันนี้ไผ่เลี้ยง
นี่ไผ่เลี้ยง
ไผ่สังไพรพี่น้องสองชนิดแล้ว
นี่สังไพรจ้ะ
แล้วอันนี้กองหยังนี่ เอามาเฮ็ดหยังนี่
อันนี้เฟืองเอามาไว้ถ้าห่มดินจ้ะไว้ถ้าห่มนำมันเหง้าไม้เหง้าไผ่นี่แหละจ้ะ
ครับ
ให้มันได้ซุ่ม
ให้เขาได้ซุ่มเย็น
แม่นจ้ะ บ่ให้มันแห้ง อ๋อ เพราะว่าปลูก ปีที่ปลูกปีนั้นแห้งบักคักเลยจ้ะ
ครับ
หดน้ำเลี้ยงไว้จนว่า
อ๋อ
ซั่วสิผ่านมาได้
ครับ
จ้ะ
ไปเบิ่งต่อ อันนี้ก็แม่นหยังนี่
อันนี้ก็สังไพรจ้ะ
สังไพรคือกันติ
แม่นจ้ะ สังไพรนี่ตามันสิเด่น
ใสแบบใดครับ
ตาตัวนี้มันสิแบบว่ามันชัด เห็นชัดไหมจ้ะ เนี่ย โตขอมัน
โอ้ ตัวขอมันเนี่ย โอ้
แม่นจ้ะ
เนี่ย ชัดอีหลีพี่น้อง
ขอมันสิชัด มันสิ
ครับ
บอกบ่ถูก อันนี้ไผ่ อันนี้ซางหม่นจ้ะ
ซางหม่นติ
จ้ะ นี่ซางหม่น
ลักษณะเด่นเขาเด้
เด่นเนี่ยก็คือลำเขาใหญ่มานี่ ลำเขาสิบักใหญ่ ลำเขาสิใหญ่แล้วก็สิตรง แล้วก็ไอ้ตัวไอ้ลำเขานี่สิออกมนๆ
อ๋อ ออกสีมนๆ นี่เนาะ
คือไปเห็นแล้วมักแม่จ้ะ ลำเขาสิบักใหญ่
อันนี้คือเป็นรุ่นสองไปเหรอ
นี่รุ่นสอง นี่รุ่นแรกจ้ะนี่รุ่นสอง
รุ่นแรก รุ่นสอง
แม่น
เริ่มรุ่นสอง มันเริ่มสิเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้รุ่นสามบ่
ปีนี้รุ่นปีนี้ เกิดปีนี้อันนี้
โอ้ นี่กำลังเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง จ้ะ อ๋อ นี่คันเฮาจับนี่เขาสิเป็นอันขาวๆ เนาะ
ขาวๆ จ้ะ
มนๆ ก็เลยเอิ้นไผ่ซางหม่น
จ้ะ แม่น คันเขาได้ใหญ่นี่เขาสิลำใหญ่ คันดินสมบูรณ์สิอยู่คูพุ้นลำบักใหญ่
โอ้
จ้ะ
นี่พี่น้องมีป่าไผ่เป็นของเจ้าของ จ้ะ บัดทีนี้บ่ต้องไปขอแล้วแม่นบ่
แม่น <laughs> บ่ได้ไปขอแล้ว
บ่ต้องไปขอเพิ่นแล้ว จ้ะ มีของส่วนตัว
กำลังงาม
ครับ
ปีที่สามก็คือสิได้กินหน่อจ้ะ
เออ เขามีการแตกต่างเขาเนาะ ค่ะ อย่างอันไผ่ อันไผ่เลี้ยง ไผ่ซาง ไผ่หมู่นี่ ใบเขาสิหนาๆ แน่เนาะๆ
แม่นค่ะ ใบน้อย
แม่น บัดไผ่ไอ้ซางหม่นนี่ใบเขาพุ้นน่ะ
ซางหม่นนี่ใบใหญ่
ใบใหญ่ไปแตกอยู่ข้างเทิง จ้ะ ครับพี่น้อง
สิบ่ค่อยมีแหนง
บ่ค่อยมีแหนงติ
จักหน่อยเขา เฮาก็สิเอาหมู่นี้ออก หมู่ลำเก่ามันออก
เออ
จ้ะ แล้วก็สิยังแต่หมู่ใหม่ขึ้นมา มันก็สิลำใหญ่
ครับ เอาพี่ตู้แล้วเฮาปลูกระยะห่างนี่ เฮาปลูกจั่งใด
อันนี้เพิ่นก็แล้วแต่ แต่ก็เบิ่งในยูทูบคือกัน เพิ่น 4 คูณ 4
4 คูณ 4 ของพี่ตู้นี่ แม่น 4 คูณ 4 บ่
แม่นค่ะ 4 คูณ 4
เอาคือบ่ปลูกถี่กว่านี้
เพิ่นว่ามันสิแตกออก
อ๋อ
มันสิแตกใหญ่ออกบ่ แต่ตอนปลูกใหม่ๆ ก็ปลูกหญ้าแซมเด้จ้ะ ปลูกหญ้าแซม บัดนี้หญ้าก็ตายไปแน่ หญ้า
จับไปเบิ่ง อันนี้มีสองชนิดแล้ว เอ้ย มีสามชนิดแล้ว
อันนี้ บัดนี้
อันนี้มีหยังนี่
เป็นกิมซุงจ้ะ
ใสครับ
นี่ค่ะ
โอ้ นี่กิมซุงอยู่พี่
แม่น อันนี้เป็นไผ่กินหน่อ
ลักษณะเด่นของเขาคือไผ่กินหน่อ
จ้ะ เป็นกินหน่อ หน่อเขาสิใหญ่
อ๋อ นี่กิมซุง
จ้ะ กิมซุง แต่เขาก็อยากฮกแน่จักหน่อย
เออ เฮามีวิธีการจัดการเขาจั่งใด
ก็คือเวลานั้นเฮาก็ต้องมาคอยแต่งแม่จ้ะ
คอยแต่ง คอยสางเขา
แม่น คอยสางออก บ่ให้มันฮก
อันใดเลี้ยงยากกว่ากันนี่ อันใดดูแลยากกว่ากัน
น่าสิเป็นซางหม่นจ้ะ
ซางหม่นติ
แม่นจ้ะ
อ๋อ อันใดต้องการน้ำหลายกว่ากัน ได้เคยสังเกตบ่
บ่ ก็บ่ได้สังเกตเด้จ้ะ แต่ว่าอันนี้ถ้าให้น้ำเบิดปี เขาสิเกิดเบิดปีจ้ะ กิมซุง
โอ้ กิมซุงนี่ติ
จ้ะ คันให้น้ำนี่เขาสิมีเบิดปี
หน่อเขาเด้เป็นรสชาติจั่งใด
หน่อเขาก็แซ่บอ่อนค่ะ
อ่อน
อ่อน อ่อน น้ำเฮาต้มนี่สิอ่อนอีหลีแซ่บ
ครับ แล้วใส่ลำได้บ่ ไม้กิมซุงนี่
ก็ใส่ได้คือกันค่ะ ติ ใส่ได้ แต่ก่อนนี่ ไปขอนำพระอาจารย์แม่จ้ะ ติ พระอาจารย์อยู่วัด
ขอฮอดพระ
แม่น เพราะว่าพระอาจารย์นี่พาเฮ็ดซุแนวเด้จ้ะ
เอ
ปลูกต้นไม้ ปลูกไผ่
ครับ
ปลูกกล้วย
ครับ
เลี้ยงกบเลี้ยงปลา ลาวพาเฮ็ดซุแนว ยังว่าได้ไปขอลาวมาใช้
ครับ
ก็เลยผลสุดท้ายก็เลย
ก็เลยได้ปลูก
ปลูกเอง
เออ เพิ่นก็เลยให้มาปลูก จ้ะ คันเฮา คันเพิ่นได้ยื่นให้นี่ เฮาก็ขออยู่ตลอดเวลาเนาะ
แม่นค่ะ
เออ ครับ อันนี้ไผ่
อันนี้กิมซุงจ้ะ
กิมซุง คันมีน้ำตลอดนี่คือเขาออกหน่อตลอดเลย
จ้ะ แม่น
โอ้ ไป จ้ะ ไปเบิ่งต่อ จักชนิดเหรอคือว่างั้น สี่ไป สี่แล้ว
กับอันนี้จ้ะ สี่ก็มีสี่ชนิดนี่แหละจ้ะ อยู่ในป่านี่
อ๋อ ติ จ้ะ แต่ว่าอันไหนหลายฮะเนี่ย
ไอ้ พี่ตู้ ซางหม่นหลาย
ซางหม่นหลายกว่าหมู่ติ แม่น เป็นหยังคือเหตุผลคือเลือกซางหม่นหลาย
เหตุผลเลือกซางหม่นหลายเพราะว่าเห็นลำเขางาม
เอาลำเขางาม
แม่น ลำเขาใหญ่งาม แล้วมันก็ใช้ได้ทั้งลำ กินได้ทั้งหน่อ
ครับ
จ้ะ ก็เลยเอาซางหม่นหลาย
นี่พี่น้องเบิ่งไผ่เพิ่นปลูกเป็นแถวเลยครับพุ้นน่ะ
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้แบ่งโซนแม่นบ่พี่ตู้ คือปลูก บ่ ปลูกผสมผสานกันเลย
ผสมไป
ให้เขาอยู่นำกันเลยวันเถาะ
จ้ะ แม่น ก็ต้นตายไปแน่
ครับ แล้วบัดที่นี่หลังจากที่เฮาปลูกเนี่ย เอาคันในเรื่องของการใช้เนี่ยมันได้ใช้ทุกลำล่ะสำหรับครอบครัวเฮา บัดที่นี่บ่าวยุทธถามแหน่ว่าในเรื่องของมูลค่าหรือว่าในเรื่องของการขายเด้พี่ตู้
โอ้ การขายบ่ทันได้คิดเด้จ้ะ
ติ บ่ทันได้คิดแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าอัน
คือเฮาก็สิแบ่งปันพี่น้องไปใช้ไปกิน อ๋อ จังซี่แหมจ้ะ บ่ถึงกับบ่ได้คิดถึงว่า
สิเอาไปขายไปนั่นเถาะ
แม่นจ้ะ บ่ทันได้คิด
แต่บัดที่นี่พี่น้องมาเอาไปกินนี่ ส่วนมากเพิ่นสิเอาไผ่หยัง
มันบ่ทันได้พอสิได้กินแหมจ้ะ ก็เลยบ่ทันได้แบ่งปันพี่น้อง เพราะว่ามันกำลังเริ่มเลี้ยง
เลี้ยงโตมันกำลังสร้าง
แม่น กำลังสร้าง
เพราะว่าเพิ่งปลูก 2 ปีเนาะ
ค่ะ แม่น
แต่ว่าในส่วนของเฮาได้กินไป
บ่ค่ะ บ่ทันได้กิน แต่ว่าได้ลำน้อยๆ แน่ๆ ได้ใช้แล้วจ้ะ เอาไปอ้อมนำแข้งฮั้วกันงัวจ้ะ ลำที่เฮาเอาออก เอาออกให้มันหมู่ลำเก่าแหมจ้ะ
ครับ จ้ะ โอ้ เนี่ยพี่น้องมันเป็นแถวเลยครับ
จ้ะ ตอนนี้บ่ทันได้กินจ้ะ
100 กว่ากอติ
ประมาณ 100 จ้ะ
ประมาณ 100 ครับพี่น้อง
ก็ตายไปนำแน่
พุ้นน่ะ เน้นไผ่ซางหม่น
จ้ะ
ดูแลยาก เขาดูแลเขายากบ่
บ่ ไผ่นี่บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แม่น
ปลูกถิ่มไว้ซื่อ
ปลูกถิ่มไว้ เพียงแต่ว่ายามมัน ปีนั้นแล้งเนาะจ้ะ ก็เลยได้เอาน้ำเลี้ยงไว้ ตอนปลูกใหม่ๆ
ครับ
ตอนนั้นก็บ่ทันได้มีน้ำ บ่ทันได้มีน้ำโซลาร์เซลล์ก็
แม่น
แล้งแฮงก็ได้เข็นมาแต่บ้าน
พุ้นน่ะ
เข็นน้ำมาแต่บ้าน
สวนจากสวนกับบ้านห่างกันหลายปานใด
พอโลบ่ โลหนึ่งอยู่เด้เนาะ
เข็นมาน่ะ
แม่นจ้ะ ใส่ซาเล้งมา
ป๊าด พี่น้องเอาใจใส่ขนาดใดครับ
จ้ะ
นี่ อันนี้คือป่าไผ่นะครับ มี
แม่นค่ะ
สี่ชนิด
จ้ะ
ไผ่เลี้ยง ไผ่เสี่ยงไพ ไผ่ซางหม่น แล้วก็ไผ่กิมซุง
จ้ะ แล้วนำพื้นนี่ก็มีหญ้าให้งัว
มีหญ้าให้งัวพร้อม
แม่น
อ๋อ
ปลูกหญ้าแซมก็มี ปลูกต้นไม้ใหญ่ ปลูกป่านำแน่ ข้างๆ
ปลูกแซมไปเบิดเลย
จ้ะ ปลูกแซมๆ กันไป
อันนี้คือป่าไผ่ที่เฮาเฮ็ดก่อนนั่นโคกหนองนาแม่นบ่
จ้ะ ก่อนโคกหนองนา
บัดทีนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งโคกหนองนาบัดทีนี้
จ้ะ แม่น
เนาะ อยู่ฝั่งไหนครับ
โคกหนองนาอยู่ฝั่งพุ้นจ้ะ อยู่ขวามือ
ไปเบิ่งครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ก่อนโคกหนองนาคือกัน
เอา แม่นหยังอันนี้
อันนี้สาน้อยขุดเอง
สาน้อยขุดเอง
จ้ะ
เอา แสดงว่าเฮ็ดแต่เริ่มต้นพุ้นตินะ
เฮ็ด
เฮ็ดก่อนหมู่ติ
เฮ็ดไอ้พร้อมกันกับปลูกไผ่นี่ล่ะจ้ะ นี่
ครับ อันนี้ เอาเป็นหยังคือได้มีความคิดที่สิเฮ็ดแบบนี้
ความคิดก็อยากได้น้ำนี่แหละจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่มันสูง
ครับ
มันบ่มีน้ำขัง บัดนี้ก็ได้กินปลาได้ขายแล้วเด้จ้ะเนี่ย เอาปลามาปล่อย
สูงขนาดไหนพี่ตู้
สูงจาก คันแม่นเว้าภาษาบ้านเฮาเขาก็เอิ้นว่านาโนนเนาะ
นาโนนครับ
จ้ะ
โดยนาโนนหม่องนี้พี่ตู้ ปกติเขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง
ปกติก็ปลูกข้าวนี่แหละจ้ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ผล
บ่ได้พอได้ผลติ
แม่นจ้ะ
พี่ตู้ก็เลยมามีการเปลี่ยนแปลง
แม่นค่ะ
อ๋อ
มันก็บ่ คันถ้าปีอัน มันแล้งมันก็บ่ได้ผล
ครับ
จ้ะ ก็ปลูกบักสีดา ปลูกอันนี้ไปนำ
เอา แต่ว่าตอนนั้นพี่ตู้มาทางพี่ แล้วตอนเฮ็ดใหม่ๆ นี่ ตอนที่บ่ทันได้เฮ็ดโคกหนองนานี่ ที่เฮาเฮ็ดหม่องนี้ พี่ตู้เอาองค์ความรู้หมู่นี้มาแต่ไส
มาจากไอ้เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจ้ะ
เพิ่นสอนอีหยังแนว
เพิ่นก็สอนเรื่องหยังล่ะ ปลูกต้นไม้
ครับ
เฮ็ดคลองไส้ไก่
ครับ
จ้ะ แล้วก็ห่มดิน
ครับ
จ้ะ ก็หลายอย่างอยู่ จำบ่ได้
ครับ
จำได้บางส่วน จัง
ตอนนั้น ครับ ตอนนั้นเฮามาเริ่มต้นนี่ แปลงหม่องนี้นี่พี่ตู้
จ้ะ
เฮาเฮ็ดนี่จักมื้อจักไร่ ในส่วนนี่ที่ว่าเฮ็ดเข้ากับกสิกรรมนี่
เข้ากับกสิกรรมเฮ็ดส่ำนี่จ้ะ เฮ็ดไปนี่ กับเฮ็ดเตาถ่าน เฮ็ด
ประมาณ 2 ไร่ได้บ่
พอบ่ ประมาณนั้นล่ะจ้ะ
บ่ถึงเนาะ บ่ถึงได้นี่เนาะ
จ้ะ ก็
อ๋อ ฮอดบ่ เฮ็ดในการเริ่มต้นในเฮ็ดเข้ากับกสิกรรม
จ้ะ จ้ะ เพิ่น
บัดนี้พอมันนั่น พอมันได้ผล พี่ตู้เลยต่อยอด
จ้ะ แม่น คือว่าเพิ่นมานี่ เพิ่นก็ให้ความรู้หลายจ้ะแต่ว่าเฮาเก็บได้ส่ำใดเท่านั้นล่ะ
ครับ
เพิ่นให้ เพิ่นบอกนี่หลาย
แม่น
เพิ่นสอนนี่มา เพิ่นก็มาพาเฮ็ดคลองไส้ไก่
ครับ
ไอ้สำหรับดักน้ำ
ครับ
ให้มันความชุ่มชื้น ให้ความชุ่มชื้นมันอยู่ผิวดินโดนๆ
ครับ อ๋อ ในปลานี่ก็ได้ขายแล้ว จ้ะ ที่ว่านี่
ได้ปลา แต่ก่อนนี่ก็เลี้ยงกบ เลี้ยงอิหยังขาย
อ๋อ นี่พี่น้องมีบ่อปลาเพิ่นก็ได้อยู่ได้กินแล้ว
จ้ะ จ้ะ แม่น
ครับ
ลูกเต้า
มีจักบ่อพี่ตู้
ไอ้บ่อ อันนี้มีสองบ่อ
ครับ
ที่ขุดเอง
ครับ
จ้ะ ที่ขุดเองก่อนโคกหนองนา
ครับ
บักสีดา บักฝรั่งนั่นก็ได้กินแล้วเด้
นี่เด้ พี่ตู้มาเก็บให้แน่นี่เร็วนี่ ซิมให้พี่น้องเบิ่งแน่เร็ว นี่เด้ อ๋อ นี่ฝรั่งหยังนี่ พันธุ์หยัง
กิมจูจ้ะ
กิมจูติ นั่นเด้ อยู่หน่วยข้างล่างเด้
มันบ่ทันนี่พอกินบ่
พอสุกไป พอซิมไป
ต้นนั่นพอซิม
ไปเบิ่ง จ้ะ ไป นี่พี่น้อง คันมาจังซี่แล้วมันก็ต้อง
จ้ะ
มีแนวอยู่แนวกินเด้
จ้ะ มีบ่ต้นเนี่ย คือจัง เก็บเบิดแล้ว
กิมจูครับ
โอ้ พอเขาเก็บเบิดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเบิ่ง เอาต้นนี้มาซิมเบิ่ง
ได้กิน น้ำใสดีเนาะพี่ตู้เนาะนี่
จ้า น้ำใส
นี่ครับ อ๋อ นี่กิมจู
กิมจูจ้ะ <laughs> นี่บ่ได้บำรุง
นี่เด้ ติซิมให้พี่น้อง
บ่ได้บำรุงจ้ะ
โอ้ย ฟังเสียงพี่น้อง
กรอบหวาน
โอ้ย เพิ่นคือสิอยากนำล่ะนี่เนาะพี่น้องนี่ อ๋อ ปลูกบักพร้าว ปลูกผลไม้เต็มไปเบิดเลย
จ้ะ
นี่ครับ อันนี้เฮาเฮ็ดก่อนเนาะ
จ้ะ
อันนี้เฮ็ดตั้งแต่ปีใดนะครับพี่ตู้
ปี 63 จ้ะ
ปี 63
จ้ะ
บัดทีนี้แปลงที่เฮาร่วมโครงการนี่เด้ เฮ็ดปีใด
ปี 64 จ้ะ
ปี 64 ติไป
จ้ะ
เฮาไปเบิ่งไป
จ้ะ
ไปทางไหน
ไปทางพี้ มันจะยังไง
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งแปลงปี 64 ครับ
ค่ะ
แปลงปี 64 นี่พี่ตู้เพิ่นคัดเลือกเฮาจั่งใด เฮาจั่งค่อยได้ไปอบรม
เฮาเข้าโครงการนำเพิ่น เฮาก็ไปส่ง พช. แม่จ้ะ
ครับ
เฮา พช. เพิ่นก็ติด เพิ่นก็อยากให้เฮาได้คือกัน
ครับ
เพิ่นก็ติดตามว่าผู้ใดอยากได้
ครับ
ผู้ใดกล้าเสียสละนา นาแปลงนาเนี่ย 3 ไร่
ครับ
จ้ะ
เอาพี่ตู้บ่เสียดายที่หรือ
ก็เสีย มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่จ้ะ คำว่าเสียดาย เพราะว่าเฮาเสียอย่างหนึ่งมันก็ต้องได้อย่างหนึ่งจ้ะ เสียอย่างก็ต้องได้อย่าง
แม่นแม่น
ค่ะ
เอาแล้วระบบน้ำเด้พี่ตู้ พอดีเดี๋ยวมาเห็นพอดีนี่ คือมีแท็งน้ำ
ระบบน้ำนี่
ได้น้ำมาแต่ไส
อันโซลาร์เซลล์จ้ะ จอโซลาร์เซลล์ ตอนนั้นก็บ่ทันได้มีโคกหนองนา
ครับ
ก็มาเริ่มเฮ็ด
ครับ
ได้จักปี 63 คือกันจ้ะ 63
ครับ นี่พี่น้องให้เบิ่งครับ
จ้ะ อันนี้พวกมันสาปลาขายไปวางแล้งนั่นได้หลายเติบอยู่
อ๋อ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งพุ้น
จ้ะ
แล้วก็อันนี้เด้พี่ตู้คือหยังนี่
อันนี้เป็นเตาถ่านเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ
เตาถ่าน
เพิ่นมาเฮ็ด
อ๋อ พาไปเบิ่งครับ
จ้ะ
เพิ่นมาสอนเฮาเฮ็ดบ่พี่ตู้
เพิ่นมาสอนแล้วเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดจ้ะ
ครับ
ก็ได้เผาได้ใช้หลายถุงแล้ว ได้เทิงใช้เทิงขายพุ้นละ
อันนี้เตาแฝดติ
จ้า เตาแฝด
โอ้ เฮาเอาไม้ใส่ทางใด
ใส่ทางนี้จ้ะ มีปากตรง
อ๋อ นี่มีปล่องใส่ครับพี่น้อง
มีปล่อง
แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันได้เผาเนาะ เฮ็ดนาก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากเฮ็ดนาแล้วเพิ่นค่อยสิเผาครับ
หลังจากเฮ็ดนาก็เอาไม้นำหมู่นี่ล่ะ นำต้นไม้ม่วงไม้หยังเฮาหมู่นี่ล่ะ จ้ะ
เฮ็ดโรงเรือนอย่างดี
แม่นค่ะ คันถืกฝนก็มันสิพังไว
ครับ แล้วเฮาได้เอาน้ำส้มควันไม้บ่พี่ตู้
เอาค่ะ ได้
เอาคือกัน
ได้ใส่ฉีดงัวอยู่ได้จ้ะ งัวเป็นตุ่มเป็นหยังเนี่ยได้ใส่
เอาบ่
จ้ะ แม่น
อ๋อ ช่วงที่มันเป็นอันโรคระบาดนั่นแม่นบ่
แม่น ได้ใส่ พี่น้องก็ได้ใส่นำอยู่เด้ น้ำส้มควันไม้
มันซอยหยังพี่ตู้
อันซอยไล่แมลงแม่จ้ะ ไล่แมลง ไล่อัน พวกที่
ครับ
มาตอมงัวแม่จ้ะแมงที่มาตอมงัว
ครับ อ๋อ
แล้วคันหมู่มันเป็นแล้ว เฮาเอาใส่น้ำไปลูบลูบจั่งซี้มันก็ยุบอยู่เด้
ครับ
น้ำส้มควันไม้นี่จ้ะ
ครับ ประโยชน์หลายเนาะพี่ตู้เนาะ
ประโยชน์หลาย ฉีดต้นไม้ต้นไรก็ได้กันแมลงจ้ะ
ครับ อ๋อ
ประโยชน์หลายน้ำส้มควันไม้นี่
ครับ
พี่น้องก็ได้มาขอตอน เพราะว่ากับเจ้าของก็เผาได้น้ำส้มบ่ทันหลาย
ครับ
แต่ขนาดว่าบ่ทันหลายก็ได้ปันพี่น้อง
ก็ได้ปันพี่น้องว่าติ
แม่น เพราะว่าบ่ถึงกับเก่ง
นี่พี่น้อง แล้วก็เฮาก็ได้ถ่านพร้อม
แม่นจ้ะถ่านก็กล้าดีเด้
บ่ได้
เตานี่ถ่านกล้าดีดี จ้ะ
แม่นๆ เพราะเฮารีด เขาเอิ้นว่ารีดน้ำส้มควันไม้ รีดความชื้นออกได้หลาย
แม่น จ้ะ
โอ้ เฮ็ดแบบสมัยโครงสร้างนี่เฮ็ดมาตรฐานเลยตัวนี้
แม่นจ้ะ
โอ้
คือพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดให้ เฮ็ดซอย
ครับ
เครือข่ายเพิ่นมาเอาแฮงเอามือ
ครับ
จ้ะ
เตาถ่านครับพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ครับ อันนี้เฮาก็ได้ถ่านหลายกระสอบ แล้วก็เฮาบ่ได้ใช้แก๊สพอปานใดแม่นบ่
บ่จ้ะ ก็ใช้ไว้ถ้าปิ้ง ถ้าย่าง ถ้าซุแนวล่ะจ้ะ ใช้สารพัด ฝากลูกหลานกรุงเทพฯ กรุงไทย
อันนี้ก็สิเปิดอยู่ไวๆ เนี่ยมั้งเนาะ ก็สิเริ่มเผาแล้วมั้งนี่ หลังจากที่เฮ็ดนาแล้วนี่เนาะ
แล้วไฮ่แล้วนาใหม่พุ้นละจ้ะเฮาต้อง
ครับ
หลังจากนาแล้วเฮาก็ ครับ เอาไอ้ง่าไม้ง่าหยังลงมาเผานี่ เผาบ่ทันเบิดหมู่นี่
มาดิ มาพี้ครับพี่ตู้ครับ
จ้ะ
พี่คมเด้ นี่เด้อ มาพี้ เอามาล่ำลาพี่น้องทางนี้ครับ โอ้ หม่องนี้อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าหม่องนี้เป็นหม่องเก่าแม่นบ่นะครับพี่ตู้
หม่องเก่าจ้ะ
หม่องเก่าเนาะ
หม่องเก่า โนนเก่า
พี่ตู้กับพี่คมทางนี้ครับ
เขาเอิ้นโนนคอกงัว
โนนคอกงัวเพราะว่ามันมีงัวอยู่นี่
จ้ะ แม่นจ้ะ เอา
เป็นโนนเก่า
เอาดินมาถมเฮ็ดคอกงัว
ครับ
เป็นไฮ่นามันสิเป็นโนนอยู่วาง
จ้ะ
เป็นติดโนน
ครับ อยากให้พี่ตู้กับพี่คมฝากกำลังใจให้พี่น้องผู้ที่กำลังเริ่มต้นทำแหน่ แล้วก็ผู้ที่กำลังทำอยู่
จ้ะ
เชิญครับ
จ้ะ ก็อยากให้พี่น้องมาเฮ็ดโคกหนองนาหลายๆ ต้นไม้อยู่นำบ้านเฮาสิหลายเนาะจ้ะ ต้นไม้เทิงมีน้ำมีหยัง
ครับ
เบิ่งพื้นที่ของพี่ตู้ตอนนี้คือเขียว เขียวกว่า เหลียวไปทางใดก็เขียวแม่จ้ะ
ครับ
ยามแล้งเหลียวมาก็เขียว งัว ยามแล้งงัวสิมาหุ้มอยู่นี่
อ๋อ
เพราะว่ามันเขียวอยู่นี่จ้ะ
เขียวอยู่หม่องนี้หม่องเดียว
แม่น
ก็เลยมาหุ้ม
มีหญ้ามีหยัง งัวก็มาหุ้มจังซี่แหมค่ะ ก็อยากให้พี่น้องได้เฮ็ดเพื่อที่ก็พยายามบอกพี่น้องอยู่
ครับ
เพราะว่าเจ้าของก็เป็นผู้นำ
ครับ
พยายามบอกว่า ขุดสาแหน่
ครับ
ขุดสาพอได้ อยากเลี้ยงปลาก็เลี้ยง เลี้ยงกบก็เลี้ยง ปลูกผักก็ปลูก
ครับผม
อยากนอนนาก็
ได้นอน
ได้นอน ได้เฮ็ดเบิดปีเบิดชาติแม่จ้ะ
ครับ คันมานากัน